กูหลบก่อนดีกว่านั่นไงกูว่าแล้วโอ้ไม่พ้นครับเข้าด่าเอ้ายังไงยังไงยังไง เตะมาอีก นอนอย่างนี้ต้องเอาต้องซ้ำครับ ซ้ำไหมซ้ำไหม โอ้ยเฮียเฮียเฮียแรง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  โอ้โหตามมาข้างบนอีก What the fuck is that ครับ โอ้โห What the fuck is that เลยฮะ โอ้โหก่อนอื่น เติมก่อนลูกมึงจะแรงไปแล้วมาถึงก็แรงไปแล้ว โอ้โหแม่งโคตรแรงเลยไอ้เหี้ยแล้วเสียทรงหมด แล้วก็หลบยากชิบหายหลบเอาละกูเอาไอ้แดงก่อน แหกที่ครับ โอ้มีอุปกรณ์เก็บเหรอ มีอุปกรณ์เก็บเหรอ pick up แล้วเอาละกูมีเล็บแล้วมึงกูเอาเล็บน้องมาฟาดมึงแล้วยังไงฮะเพื่อน ยังไงครับเพื่อนเอาแล้วมึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงจะแรงไปแล้วเชี่ยโหดจังวะ หลบสิครับเอาแล้วไอ้ผู้ชายไปก่อนแล้วฮะ มี2ตัวด้วยครับ แต่แดกกงล้อกูไปก่อนแล้วรอบหนึ่งไป ไปไปไปเตะแบบโรนัลโด้ครับโอ้โหแหกแหก แต่ไม่ตายว่ะ มีหาง มีหางและมีปาก อุ้ยเชี่ยจุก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  เอาละครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอตัวนี้ใกล้ตายเอาไม่ให้ตายก่อน แหกไปแล้วหนึ่งครับ อู้เชี่ย อุ้ยเชี่ยอีกแล้วอีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่านมึงนี่ก็แดกกูจังแดกกูจังสองรอบสามรอบเชี่ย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  มี warp ด้วยเหรอโอ้โหมี warp มาแดก โอ้โอ้โอ้ไอสัตว์ <laughs> หักมาได้ไม่ได้ดูกูเลย หมัดยักษ์ไปก่อน จับทรมานได้เวลาเลื่อยแล้วมึงดูท่าแอนหยิบเลื่อยมาครับโอ้โหหยิบจากไหนไม่รู้ครับแต่มึงแหกไปซะไอ้แสด แหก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  ขาดไปหนึ่งตัวนะฮะเอาอีกไหมมึงชอบใช่ไหม มึงชอบใช่ไหม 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 มึงชอบใช่ไหมมึงชอบใช่ไหมฮะมึงต้องเจอกูหน่อยหลายทีแล้วไอ้เวร เล่นกูเยอะเล่นกูเยอะอู้อู้อู้เอาลงมานอนเลยเหรอครับ ทีบ โอ้โอ้โดนตีกลางอากาศ โอ้โหมีหมุนหมุนหาง ยาท่าน้ำขาว ตาตะขาบแก้ไออ่ะมึงแก้ไอใช่ไหม ล่อดาบแม่งเลยดีกว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหกูกำลังจะรวบลมปราณ ลมปราณเป็นหนึ่ง ง้างสับเต็มหน้าไอ้เวนง้างสับเต็มหน้าสิครับผม โอ้โห มากูเรียกแล้วกูอัญเชิญร่างทรงแล้วหูตั้งมานี่ใช่หูตั้งเปล่าวะ นี่ไงครับอ๋ออีกาฮะอีกาฮะนกแก้วครับ อันนี้เรียกเพชรนินครับเพชรนินครับจิกสิเพชรนินแดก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 มึงก็แค่กิ้งกือเลยวะให้เพชรนินกูแดก แดกซะเพชรนินแดกแดก โอ้ปากกว้างกว่าเพชรนินโอ้โห เรียบร้อยครับเพชรนินแดกแล้วนะฮะ มาสิครับโอ้โหตีนยักษ์ มีคอมโบด้วยโอ้พอก่อนพอก่อนพอก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหตีนยักษ์อีกแล้วครับท่าน มา ประชันกันประชันกันโอ้โหมาต่อมาครับโอ้เรา นี่มันดีโอกับโจทาโร่ชัดๆครับเอาสิครับ200 300 400โอ้โหแลกหมัดกันครับกูรอดเฉยเลยฮะ
กด Subscribe กันด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็กดกันไว้ก่อนแล้วกัน มันต้องมีสักอันที่ชอบแล้ววะ อย่าลืมนะครับ PoRWasuMaru